สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าแม่แหม่มเองจ้าวันนี้ใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะคะเพื่อนๆจ๋าจะช่วยเซฟเงินได้อีกครึ่งหนึ่งนะคะบะหมี่ค่ะบะหมี่นะคะเพื่อนๆจ๋าบะหมี่บะหมี่ไก่ฉีกมะระค่ะบะหมี่ไก่ฉีกมะระค่ะเพื่อนๆจ๋าเส้นสีเหลืองๆนะจ๊ะแล้วก็มีมะระอันนี้เครื่องปรุงแม่ปรุงมาจากร้านเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าทานข้าวทานปลามื้อกลางวันกันจ้า อ่าถุงละสี่สิบคนละครึ่งยี่สิบจ้ะเพื่อนๆจ๋านี่ แซ่บๆจ้า มีเลือดด้วยเพื่อนๆจ๋าเลือด หิวข้าวค่ะนี่ประมาณนี้เลย อือหือ แล้วก็แม่ใส่มะระไปแล้วนะเพื่อนๆแซ่บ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  บะหมี่ไก่ฉีกค่ะ อืม อืม มีเหลือง มื้อกลางวัน งานบ้านเสร็จหมดแล้วเพื่อนๆจ๋า รออย่างเดียวคือตอนนี้รอที่ขายของ อ่าติดต่อที่โลตัสเอาไว้แต่ทีนี้ที่ยังไม่ว่างถ้าว่างแล้วเดี๋ยวเขาจะโทรบอก นะคะอยากจะรีบช่วยคุณพ่อหาเงินแล้วเพื่อนๆจ๋าโรคภัยไข้เจ็บก็เล้าหรือแม่เหลือเกิน นะคะแม่ก็ต้องสู้เกิดมาคนเรามีลมหายใจมีมือมีเท้ากันในขณะที่เรายังมีลมหายใจเดินได้เราต้องสู้เพื่อนๆแม่มี ช่วงชีวิตที่ท้อแท้นะท้อสุดๆแต่แม่มีกำลังใจจากคนรอบข้างเยอะ อืม ผู้หลักผู้ใหญ่คนรู้จัก รุ่นพี่รุ่นน้อง ให้กำลังใจกันเยอะแยะ ญาติพี่น้องไม่มีค่ะ ญาติพี่น้องญาติข้างแม่ไม่มีใครให้กำลังใจ ญาติข้างพ่อ พวกญาติญาติข้างคุณพ่อมีให้กำลังใจแม่คนเดียว แต่เราคาดหวังใครไม่ได้ ต้องคาดหวังกับตัวเอง เพราะตัวเองเป็นคนดำเนินชีวิตตัวเอง บะหมี่เหลืองค่ะคนละครึ่ง ถุงละสี่สิบบาท รัฐออกครึ่งหนึ่งเราออกครึ่งหนึ่งเพื่อนๆจ๋านี่บะหมี่เหลือง เนื้อไก่เนื้อไก่ คือ เพื่อน มื้อกลางวันจ้ะ ใส่มะระ ไก่ฉีก เกิดมาแค่จนเพื่อนๆ คนก็คนในครอบครัวก็รังเกียจ เพราะเราจน ให้ความบอบช้ำแม่หลายหลายมุมหลายด้าน พื้นฐานเรา เราศูนย์ไงเพื่อนๆ เราต้องใช้ความพยายาม แม่โชคยังมีความโชคดีตรงที่ว่า คุณพ่อยังมีจิตใจที่เป็นกลางบ้าง ไม่งั้นแม่แย่แน่ ถ้ารวยนะ ต่อให้จน ต่อให้ทำผิดยังบอกว่าดีเลยยังชมเลย จะมีคนบางกลุ่มบางประเภทเพื่อนๆที่นิสัยอย่างเงี้ย ดูถูกคนชอบว่าคนชอบนินทาคน บางคนนะคะ ไม่ใช่ทุกคน ทุกคนที่เขา เขาก็รวยแล้วเขาก็ดี เขามีเยอะ แม่กินบะหมี่เหลืองเพื่อนๆจ๋าไก่ฉีกนะคะ ใช้สิทธิ์คนละครึ่ง รีบกินเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องรีบไปรับลูก มีเหลืองเพื่อนๆจ๋า ร้านลุงเป็ด แม่อาจจะไม่ได้รวย แล้วก็เราไม่ใช้คำว่าจนเพื่อนๆมันไม่ดี ใช้คำว่า พอมีกิน แต่คุณภาพชีวิตอะความคิดแม่ไม่ได้แย่ คนที่พูดน่ะว่าคนอื่นเขาว่า มีความสุขหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ ถ้ามีความสุขจะไม่ต้องมานั่งจับผิดว่าคนอื่นเอาความคิดไปทำอย่างอื่นดีกว่า อย่างเขาเรียกว่าตัวเขาก็ไม่ได้มีความสุข บะหมี่เหลืองค่ะ บางร้านที่ไม่ได้ร่วมคนละครึ่งก็จะเงียบๆหน่อย บางร้านที่ใช้คนละครึ่งคนก็จะคึกคักหน่อย คนเราอะถ้าเขาจนกว่าเราอะเราต้องเมตตาเขา ไม่ใช่เหยียบย่ำเขาเหยียบย่ำครอบครัวเขาเหยียบย่ำลูกเขา ทำลายความรู้สึกเขา อายุก็มากแล้ว คนจะมีความคิดที่ดีกว่านี้ ใช้คำพูดถากถางดูถูกคนว่าคนสารพัด นินทาเขาสารพัดมันไม่ดีหรอกค่ะ เอาเวลา ไปทำมาหากินดีกว่า ได้เงินได้ทอง อร่อยจ้า แซ่บ ใส่แต่พริกป่นอย่างเดียวค่ะ น้ำตาลน้ำปลาไม่ใส่ อ๋อพริกป่นกับพริกน้ำส้ม แปดกับเก้าเนี่ย จะมีพายุ เมื่อกี้ดูข่าว จะเข้ามาในไทยเป็นบางพื้นที่ ต้องเฝ้าระวังเรื่องน้ำ เพื่อนๆทานข้าวกันหรือยังคะ หาข้าวหาปลาทานด้วยนะจ๊ะ กระดูก หรือวันที่สิบสองอ่ะ สัปดาห์หน้าแม่ต้องไปเจาะเลือด หาค่าไต หาค่าเบาหวาน หาค่าคอเลสเตอรอล ไขมงไขมัน เพราะว่าแม่เป็นความดันแล้ว คุณหมอบอกต้องเช็ค ความเครียดสะสม บางอย่าง ห้ามไม่ให้เครียดก็ไม่ได้ ใครไม่เป็นไม่รู้บางทีมันเจอกระทบกระเทือนจิตใจขั้นรุนแรง แม่แหม่มลาไปก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า ซื้อเยอะเกรงใจเพื่อนๆนะคะ หาข้าวหาปลาทานนะคะ บะหมี่เหลืองคนละครึ่งค่ะเพื่อนๆจ๋า รักตัวเองให้เยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ